ตอนนี้เหลือต้นใหญ่กี่ต้น
เหลือประมาณ100ประมาณ100ครับ ที่เล็กตามหลังอะไรเอ่ย ส้มปีนี้อะไรต่างๆก็อยู่ประมาณ
ตายสาเหตุหลัก
หนาว
ช็อกอากาศ
ครับหนาวอย่างเดียว
ไม่เกี่ยวกับไฟท็อปใช่ไหม หรือมี
มันเป็นอย่างนี้ พอหนาวปุ๊บต้นอ่อนแอปุ๊บไฟท็อปเข้าทันที
ไฟท็อปเข้าทันที ก็คือต้นอ่อนแอก่อนแล้วไฟท็อปตาม
ครับผม
ครับ
นั่นคือสาเหตุเหมือนเราแหละถ้าว่าเราแข็งแรงนี่โรคทุกอย่างมันก็จริงๆในตัวเรามีโรคอยู่ทุกอย่างมะเร็งยังมีเลย
ครับ
เพียงแต่มันมีตัวต้านมันอยู่
อ่อนแอเมื่อไหร่ปุ๊บเข้าทันที
อ่อนแอเมื่อไหร่เข้าเลย
แสดงอาการเลยนะ
ครับผม ต้นไม้ฉันใดฉันนั้นเหมือนกัน ครับ
หญ้ากำจัดยังไงคะเคยฉีดยาฆ่าหญ้าไหมคะ หญ้า
พยายามไม่ฉีดนะแต่ถ้าเป็นหญ้าคาเนี่ยต้องฉีดนะถ้าหญ้าคาเยอะๆเนี่ย ใช้วิธีโทษใช้วิธีเหยียบแล้วก็ เอาอะไรคุมแต่ถ้าพอมันเยอะจริงๆอาจจะล้างด้วยการฉีดยาสักครั้งหนึ่ง ให้มันเกลี้ยงไปเลย
ถ้าเรามีวัวก็
ฮะ
ถ้าเลี้ยงวัวสวยเลย
เลี้ยงวัวไม่ได้นะ
เหยียบรากไหม
มันเหยียบ
ไม่ต้องตัด
ให้คน
อ๋อถ้าตัดได้โอเคเลยเยี่ยมมันก็ได้ขี้วัวมาใส่ด้วย
ใช่ค่ะ
ครับผม ร่องเดียวน้องมีเงาะ
ไปพ่อเดินไปดูน้ำ
ไป มีร่องนี้ร่องเดียวที่มีเงาะประมาณ10 ต้นมีสตอ
เนม
มังคุด
เนมหรือบ่าวแหลม
แล้วก็
บึงกาฬ
มีรอบเลย ลูกปลานิลปลาหมอ
ใช้น้ำจากที่เราให้อาหาร
ประมาณ7 6 เมตร 7 เมตร 6 เมตร
ในเนี้ย
เนื้อจะดีที่สุดทั้งจังหวัดพูดได้เลยเต็มปาก
สักครู่เนี้ยที่พี่สำเริงบอกว่ากลิ่นมันอ่อนนะถ้าเทียบกับที่อื่นแล้วอ่ะผมว่าพี่มองว่าเป็นข้อดีไหม
ข้อดี
สำหรับคนที่ไม่
สำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่น
โอเคเห็นด้วย
มันก็ดีสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่น
หวานมันไหมพี่
มันก็หวานมันนะครับเนาะเพราะว่าเรา
ตัวนี้ไม่มีใครถามว่าหวานมันไหมพี่บอกว่ามันกลิ่นน้อย
มันเป็นอย่างนี้
ที่นั่งฟัง
คำว่าหวานมันไหมเนี่ยอยู่ที่เจ้าของสวนจะสามารถที่จะ
แต่งมันไหมใช่ไหม
ปรับปรุงเนื้อปรับปรุงอะไรต่างๆได้ตามไหม
ขนาดไหน
เท่านั้นใช่อยู่ที่เราถ้าเราปล่อยธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนหรืออื่นครับ
มันก็
เหมือนก๋วยเตี๋ยวอ่ะเราเขาทำให้เรากินเลยเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะอร่อยได้ มันก็กินตามนั้นแต่ว่ามันก็กินได้ แต่ถ้าอยากให้อร่อยหนึ่งก็ต้องมี เรื่องเบ่งฟูแล้วก็ตัว เร่งความหวานสำคัญมากเลย
เร่งสีเร่งหวาน
ใช่เร่งสีเร่งหวาน
แล้วเร่งกลิ่นไอ้กลิ่นมันก็มีใส่ซัลเฟอร์
แล้วก็ต้องแก่จัดนะ
การที่เราไปซื้อทุเรียนเนาะมันไม่แก่จัดเขา
นั่นแหละน้องนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนี่แหละนี่แหละ
ป้ายยาก็ไม่ได้ช่วยทำ
ใช่ใช่ใช่รู้เข้าใจรู้เข้าใจ
เงินไม่เท่าไหร่
น้องเสียเงิน1,000นะน้องเสียเงิน1,000นะ
ซื้อเสร็จแล้วเดินทางแล้วกลับ
ถูกต้อง
แต่ถ้าซื้อ
ก็เสียค่ารถ
ถ้ามีโอกาสนะอย่างของพี่เนี่ยถ้า ปีที่แล้วนี่ไม่มีสวนไหนเลยที่จังหวัดบึงกาฬให้ทั้งจังหวัดเลย
ที่สวนเดียว
มีสวนเดียวที่อร่อยมากที่สุด แล้วเปลือกบาง
พี่ส่งไหม
มันไม่พอส่งเนาะมันไม่พอส่ง
ไม่แต่ว่าเราอยากชิมโอ้ยพี่ลูกนึงได้ไหมอะไรเงี้ย
ที่สุดเลยที่สุดถามทุกคนเลยในกลุ่มนี่
ที่สุดกับมีสวนเดียว
ถามเจ้าหน้าที่เลยทั้งจังหวัด
ถามนิดนึงปีนี้ได้กี่ตันครับสวน
จริง
ปีนี้ได้กี่ตันครับสวน
ปีที่แล้วประมาณ3 ตัน
ปีนี้นะ3 ตัน
ปีนี้มันร่วงหมดเลย
ฮะ
ร่วงหมดเลยผมรูดทิ้งหมดเลย
อ๋อลูกทิ้งหมดเลย
มันสลัดลูกทิ้งเพราะมันแตกใบอ่อนเยอะ
ใช่ทีนี้มันกระปิดกระปรอยอย่างเงี้ยพี่
ก็คือปีนี้ไม่เอาเลย
ไม่เอา
อ๋อครับปีที่แล้ว3 ตัน
ถ้าอากาศไม่เลวร้ายจนเกินไปนะผมว่าหลายอยู่
คำว่าอากาศเลวร้ายนี่คือเพราะอะไรร้อนจัดฝนอ๋อหนาว
ร้อนร้อนไม่เป็นไรฝนไม่เป็นไรหนาว
แต่หนาวอย่าให้หนาวจัดใช่ไหม
ใช่คือทุเรียนเนี่ยถามว่าหนาวแล้วมันเป็นอะไร
เออมันคืออะไร
ถามว่าหนาวแล้วมันเป็นอะไรถึงกลัวหนาว หน้าหนาวปากใบเปิดไม่ได้
อ๋อคายน้ำไม่ได้
ก็เหมือนเราเนี่ยกินอาหารไม่ได้10 วัน 15 วันร่างกายโทรมปุ๊บนี่คือโดยหลักแล้วมันจะสลัดใบทิ้ง
แล้วมัน
ครับ
แต่พี่ครับถ้ามันทำอาหารไม่ได้เราไม่สามารถพ่นทางใบเอาอาหารใส่ทางใบให้มันได้เหรอครับ
ได้แค่1% 2%เราลงทุนหมื่นได้300น้องลงปะ
ไม่
นั่นคือแต่พวกเซลล์ที่มาขายยาเขาไม่ใช่ว่าอย่างนี้นะ
เขาไม่พูดความจริง
เขาไม่ได้เอาแม่แน่นอนเขาอยากขายปุ๋ยของเขาเขาได้เงินคนละเป็นหมื่นหมื่นหมื่นสาม สามหมื่นสี่หมื่นต่อแปลงยาขั้วหนองขั้วเหนียวมันไม่มีหรอกครับ
ยาขั้วเหนียวไม่มี
ไม่มี
เคมีโดดๆได้ใช้ไหมคะ อย่าง15หรือ16
ใช้ครับใช้
ใช้บำรุง
มันต้องใช้คู่กันครับ เพราะว่าดินเนี่ย ถ้าเราใช้แต่อินทรีย์อย่างเดียวเนี่ย มันก็ไม่ทัน เหมือนเราเนี่ยแหละอะกินข้าวอาหารสามมื้อเรายังไปกินก๋วยเตี๋ยวนู่นนั่นนี่ไปนั่งริมทะเลนู่นนี่อะไรประมาณ
ใช่ใช่
นี่คือโดยธรรมชาติต้นไม้เหมือนเรา
กี่เดือนครั้งนะหรือเดือนละครั้ง หรือ20 วันครั้ง
ใส่น้อยๆนะ
ใส่น้อยๆจะใส่บ่อยๆ
เดือนละประมาณ
ไม่ มันไม่เสมอไปพี่ บางทีต้องดูสภาพว่าต้นไม้ว่ามันขาดอะไรไง
สองสามกรัม
ใช่
แล้วก็อินทรีย์หลายๆนะพวกอินทรีย์ขี้ไก่อัดเม็ดพวกเนี้ย200 300อย่าไปซื้อแพงๆเสียเราอย่าไปซื้อ
ขี้ไก่อัดเม็ดก็ใส่ได้
ขี้ควายได้ดีเหมือนกัน แต่ขี้ควายพยายามถ้าเราใส่สดเนี่ยเราพยายามปรุงไว้ให้รากเดินไปกินน้องนึกออกปะมันจะเข้าใจพี่ไหม
รอมันออกมา
ไปหาเอา
ใช่ออกหวานออกนอกเลยอย่างเงี้ย
ไม่มีหลากเดียว
แล้วก็พยายามหาไม้ทับสุมๆตำโคนอย่างเงี้ยถ้ามีเวลานี่พี่ไม่ค่อยมีเวลา
เฮ็ดเกิดว่า
มันก็เชื้อรามีนะ
พี่สำเริงเพื่ออะไรครับที่พี่บอกให้สุมไว้
การสุมเนี่ยน้องมันพอเราสมมติสุมไว้สัก3-4 เดือนปุ๊บรื้อปุ๊บมันจะมีระบบรากข้างในเห็นไหม
คุมหน้าดินแม่นบ่สูงเพิ่น
ถ้าพูดง่ายก็ดึงระบบรากขึ้นมาให้มันได้กินอาหารนะแล้วก็หญ้าคลุมบนนะ
แม่นบ่
ให้ดีก็เศษวัชพืช
ห่มดินนั่นแหละก็เรียก
ครับ ทีนี้ระบบน้ำสำคัญ ระบบน้ำทำไงให้เราลดต้นลดเวลาในการทำงาน นะไม่งั้นแล้วเราเที่ยวลากสายเที่ยวนู่นนี่ปิดนู่นปิดนี่ ก็ประมาณ6 เมตร สุดแมคโครครับแมคโคร
สุดมือมันเลย
สุดมือมัน
ลองหมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
แสดงมีแหล่งน้ำแหล่งเดียวที่สูบมาเก็บที่นี่เลยใช่ไหมพี่
สูบจากบาดาลมาเก็บนี้
ไม่ลุงสำเริงผมเห็น คนอีกคนหนึ่งเขาเลี้ยงปลาเขาให้อาหารปลาเนี่ยครับแล้วเขาน้ำขี้ปลาเนี่ย
ยิ่งดีเลย
ใช่ครับคือเขาที่เขาเลี้ยงปลาในนี้เขาบอกว่าเพราะต้องการน้ำปุ๋ยในเนี้ยน้ำขี้ปลาเนี่ยขี้ปลากินอาหาร
ใช่ก็เนี่ย
ไปเลี้ยงใช่ครับ
ปลาไหลได้ ปลามันไหลไหนแดงไม่ทัน
ทำไมต้องดูดน้ำขึ้นมากักครับพ่อสำเริงครับทำไมต้องดูดน้ำขึ้นมากักทั้งที่น้ำในบ่อก็พอ
คือน้ำเราสูบจากบาดาลเนี่ยมันไม่สามารถที่ใช้ปั๊ม3 นิ้วได้หรอก มันก็จะใช้ได้แค่2 นิ้วนิ้วครึ่ง เพราะฉะนั้นเราต้องสูบน้ำเยอะๆแล้วเวลาสูบน้ำนี่สูบน้ำ1 วันนะ
ถึงเต็มใช่ไหมพี่
1 วันขึ้นมาเต็มเนี่ย ลดไปประมาณ2 เมตรเนี่ย ปั๊มตัวนี้สูบแค่ชั่วโมงเดียว
ปั๊มกี่แรงครับเนี่ย
3 แรงครับ
3 แรง
ลุงไม่ลองใช้โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ถ้าสูบลงสระได้
ใช่ครับ
แต่ถ้าสูบรดต้นทุเรียนผมไม่แนะนำ
ไม่แนะนำใช่ครับ
เพราะว่ามันช้า
ช้า
มันช้าแรงอัดแรงดันไม่ได้
ไม่ได้ครับถ้าสูบลงอันนี้โอเคประหยัด
ครับนี่
ได้เยอะ
เปิดทีเดียวนี่ครึ่งสวนเลย
ไอตัวแอร์แวร์เนี่ยใช้เพิ่มแรงดันได้เยอะไหมครับ
เพิ่มแรงดันได้ประมาณ 20-30% พี่
20-30%
ครับผม
ไปถึงปลายทางยี่ถึงก็ยังถึงอยู่ใช่ไหม
คือมันสมมุติว่าเราใช้100 หัว
ครับ
แต่พอใส่แอร์แวร์ปุ๊บ130 หัว ไปเท่ากัน100 หัวเลย
ครับ
มันเพิ่ม
แอร์แวร์นี่มีกี่จุดครับจุดเดียวหรือหลายจุดจุดเดียว
ครับให้ดีก็ปลายนะแต่ไม่ต้องหรอก ตัวเดียวก็เหลือเฟือ
เห็นบางคนใช้ตรงนี้แล้วไปใช้ตรงกลางปลายทางอีก
ใช่กลางปลายทางบางคนทำแต่จริงๆแล้วก็ไม่จำเป็นตัวเดียวมันก็
ตัวเดียวพอแล้ว
ครับตัวแอร์เวนี่ไม่ใช่มีอะไรด้วยนี่
ครับอากาศเฉย
อากาศที่มันดูด
ใช่ใช่ใช่
ปั๊มเวลาเราใช้เห็นไหมพี่มันจะขึ้น อากาศจะวิ่งตามสายน้ำมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหมตัวนั้นแหละแอร์เวมันจะดักไว้หมดพอดักไว้หมดแรงดันจะไปน้ำล้วนไปเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรทีนี้เราไปใส่ปลายใส่กลางถามว่าได้ไม่ได้ก็
ช่วยได้นิดหน่อย
ครับช่วยได้ดีทำดีกว่าไม่ทำ
ครับ
300 ต้นเหมือนกันมันก็มีต้นตายเป็นธรรมชาติ
ผลก็เหมือนกัน
ตั้งแต่เลขปลูกยันเอยันนู่นนี่อย่าไปซีเรียสบางคนปลูกทุเรียน200 ต้นทุเรียนตายต้นหนึ่งเจ้าของจะตายก่อน มาหาผมนี่แต่ก่อนหลายๆเลยโอ้ยพี่สำเริงพี่บ่าวนู่นนั่นนี่โอ้ยน้องคนยังตายเลย อย่าไปคิดมาก
กี่เปอร์เซ็นต์ของต้นคะตอนช่วงหนาวมากกี่เปอร์เซ็นต์ใบร่วง ตอนช่วงหนาวมากๆที่สุด
เมื่อ3 ปีที่แล้วนะ100% เลย
โหลนก้านทูบเลย
100% เลย เขาผ่านนี่เขาว่าตายหมด
ค่ะ
แต่มันก็แทงใบใหม่ได้ถูกไหม
แต่พี่ก็รดน้ำเต็มที่เลยนะอัดน้ำทั้งที่ไม่มีใบเลย
ค่ะ
อัดเต็มที่เลยอย่าไปคิดว่าไม่มีใบแล้วหยุดน้ำไม่ใช่นะ มันจะออกใหม่เร็ว ที่มันตายคือออกใบไม่ทัน เท่านั้นเอง
แต่ว่าอยู่สวนเป็นอย่างคือใบของร่วงหมดแล้ว
หมดเลยปุ๊บ
ใบเหลือ
พอหมดใบปุ๊บถ้าเราไม่อัดน้ำเพิ่มเนี่ยใบมันจะออกช้า
จ้ะจ้ะ
พอใบออกช้าปุ๊บ
เออมันจะตายอันนี้ก็
กิ่งก็ตาย
เห็นมันเหี่ยวเห็นมันอันนี้แล้วโลนใบ
เพราะนั้นต้อง
หอดน้ำถ้าสิตายจากการบอก
น้ำต่อเลยเป็นสองเท่าเลย
ทุเรียนตายต้นหนึ่งคนจะตายก็
นี่คือโดยหลักเลยไม่ใช่ว่าพอเฮ้ยไม่มีใบแล้วเจ้าของก็ท้อ
ใช่
นี่พี่สำเริงครับไอ้ระหว่างที่เราเจาะตามหนอนไปอะตามรอยแผลไปเนี่ยกับเราเปิดแผลนิดเดียวแล้วก็อัดยาเนี่ย
อัดยาเหรอ
อันไหนมันดีกว่ากันครับ ถ้าเราตาม
ทั้งคู่นะ
ถ้าเราตามแผลหนอนที่มันทำลายเข้าไปเนี่ยมันรู้สึกว่าจะ
ได้ทั้ง
แผลจะ
แต่พี่เจาะแต่พี่ใช้วิธีปลายมีด
ตามเลย
ตัวเลย
มันจะเปิดแผลกว้างไป
ช่างมันเพราะไหนๆมันรากนอกเนี่ยมันตายอยู่แล้วเนาะ
อืม
รากนอกเนี่ยมันตายอยู่แล้วที่แมงเจาะข้างในนะ
อืม
ตายแน่นอน แต่เกษตรกรเห็นแล้วมันไม่สวย
อืม
แต่จริงๆแล้วไม่ต้องกลัว เพียงแต่ในสมมตินี่หนึ่งต้นเนี่ยขอให้มันมีเปลือกสักแค่นี้
ค่ะ
อืม
มันรอดต้นนั้น แต่ถ้ารอบเลยเนี่ยนะโอกาสตายหรอก
ค่ะ
โอกาสตาย ถ้ามันกินรอบต้นนะ
พี่ครับทุเรียนผมเห็นต้นเล็กๆมันมีอาการแบบนี้เป็นใบปลายไม้ใบบ้างเป็นตัววีบ้างตัวยูบ้าง
ทานข้าวนะ
มันแก้อะไรได้มัน
ได้เวลาทานข้าวแล้วครับ
ใส่ปุ๋ยเยอะไปนะ
ไม่เลยครับ
กำลังมวนกำลังได้เต็มที่
มันใบมันใบเล็กๆที่ใบแก่นะครับ แต่ต้นเล็กอ่ะมันจะมีอาการลักษณะคล้ายๆของพี่
เป็นเยอะครับ
เป็นเยอะเลย
เป็นเยอะเป็น
เป็นอย่างเงี้ย
ใส่ปุ๋ย
ส่วนมากอะ
เคยใส่ปุ๋ยเคมีไหม
ไม่ใส่ก็เป็นครับ
ใช่ครับผมไม่ผมใส่แต่
อากาศเหรอร้อนมากหนาวมาก
จะถามพี่เผื่อเขาอาจจะมี
วิธีการคือน้องพอปลูกต้นไม้เสร็จนะ
ครับพี่
เราเอาต้นเอาไม้กิ่งไม้ไผ่เนี่ยแหละไปวางที่โคนเหมือนรีบนรูด
อืม
สมัยก่อนนะพ่อแม่เราเนี่ยเขาปลูกต้นทุเรียนปุ๊บเขาจะเอาไม้ไปสุมสุมสุมตามโคนแล้วก็กวาดใบไม้ไปสุมโคน นั่นคือคนสมัยก่อน นั่นคือเดี๋ยวนี้มีการทำระบบรีบอนรูทหมายความว่าเพิ่มดึงระบบรากให้มันขึ้นมานั่น
อืม
ดีที่สุดทำตั้งแต่ปีแรกปลูกเลยเนี่ยทำเอาอะไรก็ตามไป
เศษไม้
ไปสุม แต่อย่าสุมให้มันหนานะ
อืม
สุมบางๆสุม
รากอากาศมันออกมาหายใจ
บางๆแล้วก็สุมบ่อยๆพอสุมไปปุ๊บมันจะเน่า ตัวนี้อาจจะเป็นปุ๋ยอย่างดี
อ๋อแค่เน่าเปื่อย
พอเน่าเปื่อยปุ๊บเราก็
บ้านเราไปคุยกันที่นู่นเถอะแดดมันร้อนทานข้าวด้วย
ใช่ใช่ใช่คือเราไม่ต้องรอให้มันเปื่อยนะเราก็ใส่ไปเรื่อยๆเดือนสองเดือนใส่ตั้ง2 เดือน
ที่วางไม้นี่จุดประสงค์ให้มีอากาศ
ใช่
ให้มีอากาศเพื่อย่อยสลาย
ไม้ไผ่ทุบแล้วก็วาง
ถ้าเราไปวางเลยมันย่อยสลายช้า
ใช่ใช่
มันแน่นไป
ใช่นี่เอาไม้ทุบ
อ๋อเนี่ยแล้วเนี่ย
มีปัญหาเรื่องปลวกบ้างไหมครับ
ถ้ารดน้ำไม่มีเนาะไม่ต้องกลัว
อ๋อพอไม้ใส่มันจะมีช่อง
นี่ไงไม้
เนี่ยไอเดีย
กิ่งไม้
ครับ มันจะมีช่องให้อากาศเข้าไปได้ให้ปุ๋ยใบไม้มันย่อยสลายง่ายไว
อ๋อ
โอ้ครับ
รากมันขึ้นมา
ใช่
นี่แหละของจริงเลย
รากแดงหมดเลย
ครับ
เราพยายามทำไปเรื่อยๆแล้วออกห่างไปเรื่อย
อ๋อกิ่งไม้เศษไม้เราก็มาวาง
ๆแล้วก็หว่านปุ๋ยนี่
ความรู้ใหม่
เหมือนกับทำให้ดินร่วนไปในตัว
ขีดกว่าๆนี่ขีดไม่ต้องเยอะแต่ใส่บ่อยๆแต่ถ้าเป็นมูลขี้ไก่พวกนี้โอเคเลยใส่เยอะ
อ๋อนี่ได้ความรู้จากไอ้เอาไม้มาทับแล้วก็เศษหญ้าวางปกติผมจะเอาแค่เศษหญ้าวางเลย
ใช่ ให้ดีไม้ไผ่
ครับ
ทุบให้แตก
ผมปลูกไผ่เยอะ
แล้วก็วางออกแบบนี้นะ
ครับผม
ลมมันจะได้เข้า ท่อมัน
ให้วางแบบนี้
มันจะ
มูลขี้ไก่ใส่ข้างในไหมคะหรือว่ารอบนอก
ประมาณนี้อย่าไปใส่ในนู้น
รอให้มันลากออกมาข้างนอก
ใช่
ครับรอให้มันออกมา
ใส่นอกปลายใบ
ความรู้อีก
ปลายใบ
ใส่บ่อยได้